สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่น QA กลับมาพบกับไร้สาระอีกแล้วนะครับผมเผอิญเพื่อนตั้งคำถามเข้ามานะฮะ แต่ว่าของอาจจะมีไม่ครบนะ ฟังเป็น guideline ตอนไหนมีก็จะลงมาให้ มีอะไรแหลมๆเข้ามาก็ว่ากันไปนะครับ เพื่อนเขาถามมาว่าครูครับ ไอตระกูล พวกมีดจีนอะมีดจีนที่ราคามันแบบไล่ๆกันเลยอะพวก LAND GANZO อะไรพวกเนี้ยนะฮะ เปรียบเทียบให้ดูหน่อย ราคามันใกล้กันจะซื้ออะไรดีอะไรประมาณนี้ครับ ใครมีคำถามสงสัยอะไรถามมาได้ในไลฟ์สาระกับครูแว่น QA นะครับผมจะหาข้อมูลมาตอบให้ สงสัยเรื่องอะไรก็ลองถามมาดูให้ ผมจะลองหาเรื่องมาตอบให้ดูนะฮะไปเป็นเพื่อนเราได้ใน Line Official นะครับ หรือสนใจจะสั่งเสื้อโอเสื้ออะไรนี้เลิกผลิตไปแล้วแต่เดี๋ยวทำมาใหม่นะฮะวันนี้ลืมหยิบเสื้อมาอีกมีเสื้อคอวีเข้ามาใหม่ นะครับไม่เป็นไรค่อยๆตามกันไปเรื่อยๆนะรายการผมจัดไปเรื่อยๆแล้ววิวข้างหลังนี้รู้สึก ผมชอบวิวนี้นะดูมันแบบมันโฟกัสดีไม่รู้นะเพื่อนๆว่าไงเปลี่ยนไปเรื่อยนะฮะ เหมือนถ่ายรายการสัญจรเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ ก็มีมีดบัคเข้ามานะฮะใครสนใจสงสัยจะสั่งอะไรไว้ก็ลองดูนะครับเอ๊ะเราไปดูสินค้าได้ที่ไหนอะก็เข้าไปใน Line Official ครับผมมีอะไรผมก็จะโพสต์ไว้ในนั้นมันจะมีสินค้ามากมายในร้านไปกดไล่ดูฮะมันจะมีไอหัวที่มันเป็นพิมพ์ถ้าเข้าไม่ได้ให้ลูกเข้าให้ดูมันจะมีแกลเลอรี่ก็เข้าไปดูนั้นไป add เราไปเป็นเพื่อนใน Line Official อะไรที่โพสต์ไว้ไปย้อนดูได้มันอยู่ในนั้นอะเป็นฐานข้อมูลแต่บางทีราคาปรับเปลี่ยนกันก็มาเช็คราคาสดๆกันที่หน้าร้านนะครับอยากได้ราคาถูกที่สุดติดต่อผมเข้ามาก่อนนะฮะโทรเข้ามาเลยเบอร์ก็อยู่ข้างล่างอ่ะในรายละเอียดของสินค้าติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมจะขายในราคาที่ต่ำที่สุดให้เพื่อนๆได้เลยนะฮะวันนี้ เรามาคุยกันเรื่องของมีดนะฮะผมจะบอกหลักในการเลือกให้ มีดแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์นอกหรือแบรนด์จีน โอ้ยแบรนด์จีน โอ้ย ยังเล่นมีดจีนอยู่อีกเหรอ เกลียดละครแต่ก็ดูมันทุกตอนเกลียดคนใจร้อนแต่ก็ชอบมวยเกลียดคนรวยนักชอบดูถูกฉันแต่เมื่อคืนก็ฝันว่าถูกหวย สินค้ารอบตัวแม่งจีนหมดพี่ นี่ก็มีไฟฉายจีนก็มีของดีๆก็มีขอให้เป็นของแท้ ถ้าของที่มันเป็นสินค้าของแท้เป็นการผลิตที่มีคุณภาพ อีบักยังทำจีนเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายรายการนะวันนี้ขอตัวนี้ก่อนหยิบมาให้ดูอันนี้จะเป็นรุ่น โอเดซ่า นี่ใครสนใจก็เคาะเข้ามาแล้วกันอาจจะถ่ายให้พรุ่งนี้ถ้ามันยังมีของเหลือนะ นี่ สวยไหม สวยไหม เปิดเป็น flip ด้วยปั๊บ นี่เป็น frame lock นะฮะตัวนี้ทำที่จีนนะครับ ของก๊อปตัวหูไม่ใช่ของแท้แต่สินค้ามันผลิตที่จีนนะครับมันทำที่จีน อะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เรามีของเล่น ในราคาที่มันถูกลงได้ก็ปรับสูตรวัสดุออกสินค้าใหม่ราคามันจะไม่แพงมากลองตัวนี้ทำอเมริกาดิราคาไม่คงมี 4-5 พันน่ะแต่ถ้าทำอเมริกามันก็ต้องเปลี่ยนเหล็กใช่ป่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะครับอ่ะ เพื่อนมาถามว่าตระกูลมีดแลน910เหล็ก 12C27 คุณฟังนะคุณฟัง detail ไปเรื่อยๆนะ เหล็ก 12C27 นี่ เบอร์เหล็กก็พอๆกันหรือจะเป็นตระกูลของกันโซ่ นี่กันโซ่ FH 921ตัวนี้ก็จะใช้วัสดุของ D2 นี่อันนี้ด้ามสีเขียวนะครับตอนนี้ด้ามจะเหลือสีดำสีเขียวสีเทานะฮะ มาหมดดำตัดติดๆนะครับ เป็นไงตัวนี้ D2 อันนี้ก็ 12C27 อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะฮะ ตัวดำมาละเดี๋ยวเตรียมส่งให้ลูกค้าวันพรุ่งนี้อันนี้ก็จะเป็นตัวขาวนะครับตัวดำมีของมาแล้ว ลืมหยิบมาถ่ายอีกไม่เป็นไร กูก็เป็นอย่างเงี้ยลืมลืมหยิบนะฮะไอตัวที่คุยกันเมื่อวานนี่แหละนะครับอันนี้มีดของ SANRENMU 9008 12C27 เหล็กเบอร์เดียวกันเลยคุณสังเกตไหมมันมีความต่างนะครับของ3แบรนด์2เหล็กนะฮะเหล็กเหมือนกันเบอร์เดียวกัน คนละโมเดลคนละบริษัทจีนเหมือนกันจีนแท้ๆนี่แหละเหมือนกันเลยนะฮะ ของแท้ด้วย เลือกไงอ่ะ คุณต้องถามตัวเองก่อนว่าคุณเป็นคนประเภทไหน ยกตัวอย่างเช่นเอาตัวผมเนี่ย ตัวผมเลยไม่ต้องตัวอย่างใครเอาตัวผมเนี่ยผมเป็นคนเน้นการใช้งานผมเป็นมนุษย์ฟังก์ชันผมไม่ใช่มนุษย์แต่งตัวมนุษย์แฟชั่นอะไรคืออะไรฟังก์ชันได้ผมชอบผมก็ซื้อ ถ้า3ตัวเนี้ยมีพร้อมกันในเวลาเดียวกันเลยนะแล้วเป็นคนแบบผมไปซื้อเนี่ยมีงบประมาณนี้แหละ3ตัวเนี้ยราคาจะพอๆกันเลยนะครับเอาตัวผมเลยนะผมจะเลือกตามฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ผมจะเลือกตัวนี้เพราะอะไร 12C27 นะฮะมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นใบมีด standard มากๆคือถ้าคุณใช้งานไปคุณผมพกติดตัวไปได้เลยนะเกิดผมไปเชียงใหม่ไปอุดร ผมมีดเป็นเกิดทื่อผมก็ รับมีดเอาได้เลยอ่ะไม่มีปัญหาเพราะว่ามันทื่อง่ายรับง่ายอ่ะผมไปหาซื้อหินแถวนั้นก็ได้ไม่มีปัญหาตามตลาดได้เลยผมไม่ต้องซีเรียสกับมันด้วยแต่การจะต้องมาปั้นแต่งคมอะไรไม่ต้องหากระดาษทรายฟึดๆก็ได้ละ ไปได้ทุกที่ผมอยากไปไหนก็ได้ ตัวนี้ก็โอเคแต่ผมชอบด้ามจับมากกว่าชอบมันหนึบมืออันเนี้ยมันพกเก๋ไก๋มันสวยแหละแต่ว่าเนี่ยลองจับมันลื่นมือมันไม่เหมาะกับการใช้งานแบบทั่วๆไปอาจจะเหมาะกับการใช้งานบางอย่างนะครับการงานโชว์ผมว่ามันสวยนะ ถ้าเน้นเรื่องผมเน้นตัวเนี้ยอ้าวพี่แล้วดีทูไม่ดีเหรอดี แต่มันรับยากกว่าอันนี้ในกรณีที่ผมเดินทางบ่อยๆมันเหมาะกับผมที่สุดละ รูปร่างใช้อะไรไม่ค่อยอ่ะผมเน้นที่วัสดุเหล็กแล้วก็ด้ามจับผมเน้นแค่นี้ใบมีดจะเป็นทรงเหี้ยอะไรก็ได้ผมไม่สนใจอ่ะด้ามจับจะเป็นสีช่างแม่งเอาอย่างเงี้ย โอเคไหม และนี้อ่ะ D2 ดีไหมดี ถ้าคุณชอบ ถ้ามันเป็นมีดถ้าคุณคิดว่า จะตอบว่าไงดี ถ้าคุณต้องการจะ ใช้มีดที่ พี่ไอ้มีดเหล็กดีๆแพงๆเป็นไงก็อธิบายด้วยตัวนี้ไอ้พวกVG10 พวกไอ้ 154CM S30V S35VN มันจะดีกว่านี้หมดแต่มันจะมาทรงเนี้ยคือมันจะรับได้ยากกว่าอันนี้ นะครับจึงนึง คุณก็ไปฝึกรับมีดได้ถ้าคุณเฮ้ยที่บ้านมีนี่แล้วนี่หว่าอันนี้ก็ได้เราต้องการแค่เหล็ก ก็โอเคตัวนี้ตอบโจทย์ไอ้ที่เหลือไม่ตอบนะฮะหรือ กันโซ่ G729 ที่เพื่อนถามมา 440C ตอนนี้ของหมดนะครับ นั่นคือวัสดุถ้าจะเรียงตัวนี้แข็งสุดรับยากสุดลงมาก็ 440C ลงมาก็ 12C27 ตัวนี้นะครับเอาที่เหล็กนะเราคุยกันที่เหล็กอย่างเดียวนะเดี๋ยวเราจะเริ่มเอามันมาประกอบกันนะครับเลือกเหล็กเลือกเลยผมเลือกอันนี้ ด้วยคุณสมบัติของมันมันทื่อง่ายมันรับง่ายอันนี้ไปฝึกรับเอาแล้วกัน ก็ลองดูไม่มีปัญหาเพราะอันนี้มันไม่ตอบโจทย์แล้วนี่ผมต้องการมีดที่มันคมทนหน่อยแต่มันก็ต้องรับยากตามๆกันไป นะครับ องค์ประกอบถัดมา คุณต้องการแบบไหนอ่ะ ถ้าราคามันเท่ากันถ้าถามผมนะถ้าราคามันเท่ากันแล้วไม่ได้เน้นฟังก์ชันมนุษย์ฟังก์ชันแบบผมนะ นี่ผมฟังเข้ามานะผมไม่รู้เรื่องนะผม ไม่ มันจะมีสถานที่เข้าไปอ่ะมันจะเป็นแบบเขาจะขึ้นว่านวดอ่ะเข้าไปเว้ย มันจะมีหมอนั่งกันอยู่เต็มเลยเว้ย มันจะมีเป็น rate นี่กูฟังเข้ามานะกูไม่รู้นะ มันเป็น rate อย่าไปบอกใครนะเว้ย มัน rate เป็น rate เป็น rate แต่ละ rate เดียวกันประมาณนี้ ล็อกนี้อันนี้ล็อกนี้แบบนี้ แล้วแต่ใน rate มันก็จะ รูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับมี สูงขาว ผอมอวบอ้วนว่าไป แล้วแต่ชอบเลย อ่ะพี่เลือกเลย เนี่ยแล้วแต่พี่เลยพี่ไม่ต้องสนใจที่อะไรเลยอ่ะ เนี่ยสมมติราคามาพอๆกันเลยนะ อ่ะพี่ชอบแบบไหนอ่ะพี่ชอบรูปทรงพี่ชอบความสวยงามของใบมีดนะครับ หรือพี่ชอบสี พี่เลือกเลย ถ้าพี่เลือกได้อันเดียว พี่เลือกเลย ถ้าพี่คิดว่าเฮ้ยกูเล่มเดียววะวันนี้ขอโดนเลยพี่เลือกเลยพี่ชอบอันไหนพี่เอาพี่ไม่ต้องสนใจหรอกช่างแม่ง พี่ไม่ได้ไปลุยอะไรอยู่แล้วพี่เอาสักเล่ม แต่จากประสบการณ์พบว่า ซื้อเล่มนี้ ทำไมกูไม่เอาสองเล่มนั้นมาวะ เกิดอะไรขึ้นโครงการมีดงอก แน่นอนพี่ไม่ว่าพี่จะซื้ออันไหนไปเดี๋ยวมันก็ซื้ออีกเพราะถ้าพี่ชอบนะเดี๋ยวพี่ก็ซื้ออีกมึงรู้ได้ไงครูแว่น ไอ้เหี้ยลูกค้ากูไม่เคยซื้อเล่มเดียวเลย <laughs> แย่ตีนเข้ามาแล้วมันเดินเข้าคุกมาแล้วเดี๋ยวก็แย่เข้ามาเข้าคุกเต็มตัว เขาชอบอ่ะ เขาซื้อเลยเขาชอบไม่มีปัญหา เริ่มต้นก่อนเรทเท่ากันพี่ไม่ต้องคิดอะไรมากพี่เริ่มต้นจากตัวไหนก็ได้เอาสารตั้งต้นตัวนี้ก่อนก็ได้เหมือนกันมันราคาเท่ากันพี่เลือกเลยพี่ไม่ต้องเสียดายอะไรพี่เลือกปุ้งพี่ตัดกัดฟันเอาวะเดี๋ยวกัดฟันหน่อยอีกสักเดือน ไปนวดอีกไม่ใช่อีกสักเดือนนึงมาเอาเพิ่มอีกอะไรอย่างเงี้ยได้ของกลับบ้านมั่ง อะไรเงี้ยสองอีกเดือนนึงมานี่ละ พอผ่านไป2-3 เดือนเริ่มเบื่อละ ก็ดีนะเบื่อละเราก็เสียตังค์ไม่กี่บาทเองนี่หว่าอะไรเงี้ยก็ไปเล่นอย่างอื่นต่อ ของเล่นเด็กผู้ชายมันมีเยอะแยะเดี๋ยวก็ไปขับมอไซค์เดี๋ยวก็ไปขับรถอะไรไม่รู้ ก็ไปนั่งแดกเหล้าอยู่บ้านเพื่อนมั่ง นะของเล่นเด็กผู้ชายมันก็อยู่แค่นี้แหละมันไม่ไปไหนหรอกยิ่งไปปิดกั้น เมียบอกไม่ให้ซื้อไม่ซื้อแล้วเว้ย กูไม่ซื้อของเล่นแล้วกูจะไปเล่นหาจันไรเล่นกูแล้วนะ มันก็ไปของมันอีกใช่ไหม ก็ต้องหาช่องออกนี่แต่ถามว่าถ้า3ตัวนี้ตัวไหนสวยสุดผมว่าตัวนี้สวย นะครับเพราะถ้ามามองเรื่องเฮ้ยมันมีระบบล็อกด้วยว่าเฮ้ยมันมีฟลิปด้วยว่าอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าตัวนี้ก็สวยดีสวยงามตามระเบียบราคาก็ไม่แรงนะ เห็นนะองค์ประกอบมันมีประมาณนี้นะครับ แต่สุดท้ายท้ายสุดอย่างที่ผมบอกอ่ะพี่ชอบอันไหนพี่แทงตรงเลยแล้วพี่วางงบ มันยังไงเดี๋ยวพี่ได้ซื้อแน่ไอ้3-4 เล่มเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็ได้ซื้อรับรองแต่พี่จะเริ่มที่ตัวไหนนี่คือความสนุกของมันเราได้มาลองจับดูว่าเฮ้ยงานออกแบบมันเป็นอย่างนี้ว่าอ๋อด้าม G10 ที่เขาจับมาเป็นแบบนี้เว้ยเฮ้ยที่เพื่อนกูเล่ามาแม่งเล่าผิดแม่งมั่วอะไรเงี้ยเนี่ยเฮ้ยด้ามสแตนเลสมันก็ไม่ขี้เหร่นะก็สวยดีนะเวลาพกกับกางเกงยีนมันก็สวยดีอ่ะแล้วเวลาไปไหนคนเขาถามสิ เอ๊ะไปซื้ออะไรมาอะไรเงี้ยก็เอาไปต่อธุรกิจกันต่อนะครับเฮ้ยพกอะไรมาอะไรเงี้ย แล้วก็ไปคุยงานกันต่อได้เพราะ รู้อะไรไม่สู้รู้จักกัน ถ้ารู้จักกันแล้วมีเรื่องคุยด้วยแล้วในวงสนทนามันจะง่ายเวลาเซ็นงานอะไรคุยกับคนที่คุยพูดจาถูกคอถูกปากอะมันเซ็นง่ายไปหมดแหละ จริง เอานี่เรื่องจริงเลยนะมันเซ็นง่ายไปหมดแหละอะไรมันง่ายมันถูกใจมันง่ายไปหมดแหละหรือแม้กระทั่งซื้อฝากเพื่อนฝากนายเฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ถือกันแล้ว มีดเมิดอะไรอ่ะมึงก็เดาใจนายมึงหน่อยว่าเขาแนวไหนวะ แต่ถ้ามึงเดาใจไม่ถูกมึงซื้อฝากเยอะๆหน่อยมึงก็ซื้อ3อย่างเดี๋ยวไปฝากเขามันก็จะไม่ตรงกันเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาก็ไปหาเล่นเอาเองเท่านั้นเองไม่มีปัญหานะครับสวัสดีครับ